กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล นะครับ ตอนนี้นะไฟดับนะพี่ๆนะไม่สามารถทำอะไรได้เนาะไฟมันดับนะฮะ ไฟดับนะเราไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ ก็เลยต้องแบบปิดร้านนะฮะปิดร้านชั่วคราวนะพี่ๆนะ ปิดร้านชั่วคราวนะฮะปิดร้านชั่วขณะนะครับผม เราให้ไฟมานะฮะเราให้ไฟมาเนาะ นะฮะ เราให้ไฟมานะครับถึงจะได้เปิดร้านได้นะฮะ น้องหมาก็ โอ้ยหมาเอ้ยหมา มึงกะสมซื้อหมาเนาะดูสิพี่พี่จ๋าเออ นางก็ร้องของนางนะฮะ โอ้ยพี่น้อง ฝนก็มานะพี่พี่นะวันนี้เขาให้ระวังพายุนะให้ระวังพายุนะครับ ให้ระวังพายุเนาะแต่เราก็เฝ้าระวังนะฮะนี่ตรงนี้เขาถมแล้วนะพี่ๆตรงนี้ถมนะฮะสระตรงนี้จะเริ่มถมแล้วนะพี่ๆนะ ตรงนี้จะเริ่มถมแล้วนะฮะอันนี้เขาก็เอาดินมาทิ้งแถวนี้นะฮะ เอามาทิ้งนะฮะเอามาเทนะฮะ เอามาเทเนาะ เนี่ยพี่ๆจ๋า ไฟดับพี่ๆนะฮะไฟดับนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะฝั่งนู้นเนาะ นู่นนะฮะทำอ่าที่กั้นน้ำเนาะ อ่า ดินสไลด์นะฮะทำที่ไอ้กันดินสไลด์นะพี่ๆนะ ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้ก็ผักตบชวานะฮะบิดอ่าลอยนะลมมันพัดนะพี่นะลมพัดนะฮะ ลมพัดเนาะ เราจะให้ดูนะพี่นะให้ดูนะครับบรรยากาศเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่พี่จ๋านะฮะ ไฟก็ดับนะฮะไฟดับนะครับ ไฟดับนะครับ ไฟดับนะฮะ ขนาดลมเฉยๆนะพี่นะลมนะ ลมเฉยๆนะฮะลมนะฮะลมเฉยๆก็ไฟดับนะพี่ๆนะ เป็นอะไรที่แบบ อุ้ยมากระดาษพี่น้อง ไม่ สวย น้ำใสเดี๋ยวพ่อตีเลยเอา ฝนมาแล้วลงเม็ดแล้วพี่ๆแต่อันนั้นไปแล้วพี่น้อง มาแล้วฝนมาแล้วนะฮะหมาก็พอหมาพี่ๆจ๋าดูสิดูสินน นะฮะ ฟ้าร้องแล้วนะฮะด้านนู้นมาแล้วพี่ๆมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นะฮะ มาแล้วพี่ๆจ๋ามาแล้วนะฮะเธอก็วิ่งดักหน้าดักหลังฉันอยู่นี่แหละหมาพวกนี้นะ เออ นะฮะฝนฝนกำลังลงเม็ดพี่ๆจ๋า กำลังลงเม็ดเด้อ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะเข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เนาะ โอ้ย ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเดี๋ยวจะเข้าบ้านพี่ๆจ๋า เข้าร้านนะฮะเข้าร้านนะฮะไฟดับนะฮะ ไฟดับพี่ๆจ๋า <laughs> ไฟดับนะครับ นี่อันนี้อยู่ในร้านนะพี่ๆนะอันนี้เดี๋ยวจะตั้งให้ดูในร้านนะฮะ อันนี้คือในร้านนะครับในร้านเสริมสวยนะพี่ๆเนาะ แต่บังเอิญว่าไฟดับนะฮะ ไฟดับไม่สามารถทำอะไรได้นะพี่ๆนะเนาะ ก็เลย ถ่ายวิดีโอนะพี่ๆเนาะให้ดูนะฮะ ให้ดูเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระด้วยด้วยนะครับเนี่ยนะจะแปลนกล้องให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือข้างนอกที่เราเดินไปเมื่อกี้นี้นะฮะ เนาะ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระเนาะ ขอบคุณนะครับพี่ๆจ๋าขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ อุ้ยร้อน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 นะฮะอากาศร้อนมากๆเลยพี่จ๋าเพราะว่า อบอ้าวนะฮะอบอ้าวนะฮะ อ่า ทางอ่า ทางเทศบาล ก็บอกให้เฝ้าระวังพายุนะครับวันนี้เนาะ เฝ้าระวังพายุนะครับ แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพายุเข้าฝนตก บางทีเราก็แบบ ไม่ทันตั้งตัวทำงานนะฮะ ตอนนี้ไฟดับอยู่นะพี่ๆนะไฟดับอยู่นะครับเนาะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ให้ให้กับช่องพรพระด้วยนะพี่ๆนะ โอเคพี่ๆจ๋า เนาะ ไลฟ์นี้พรก็ คลิปนี้นะฮะคลิปนี้เนาะคลิปนี้พรก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เอาไว้ เจอกันนะฮะในคลิปต่อไปนะพี่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะ เนาะ ที่เมตตานะฮะที่อ่าเข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะพี่ๆนะสวัสดีนะครับ